โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเฮียอาร์ตนะครับ วันนี้พามาเล่นเกมน้ำเต้าปูปลานะครับ วันนี้กับงบสามร้อยบาทนะครับผม เดี๋ยวขอเลือกไปเป็นห้องสิบบาทนะครับ วันนี้มาเบาๆกันนะครับเกมนี้ใครอยากเล่นมาเล่นด้วยกันได้นะครับ เกมค่ายนี้แตกดีมากนะครับ
น้ำเต้า ปลา
ไหลดีสุดๆนะครับ
ปู
ตอนนี้ออกมาเป็นน้ำเต้ามาสามตาติดแล้วนะครับ เราก็จัดไปเลยครับ ไหลน้ำเต้าไปเลยนะครับ มาลุ้นกันนะครับ กับเปิดแรกนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ โอเค
เสือ
สวยครับ เปิดมาดอกแรกก็เข้าคูณสิบก่อนเลยนะครับ
น้ำเต้า ปลา
สวยจัดนะครับผม อ่า บวกมาก่อนนะครับ สี่ร้อยหกสิบ นะครับ ไหลสวยๆไปเลยนะครับ ไปต่อนะครับ กับน้ำเต้านะครับ แต่ที่มันยังไหลอยู่เราก็ไปเรื่อยๆเลยนะครับเปิดมาดอกนี้เรียบร้อยครับผมโดนนะครับ
เสือ ปู เสือ
ได้มาแล้วก็เสียคืนนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเสือบ้างนะครับ มาลุ้นนะครับ มันจะออกไปทางไหนนะครับ รอบนี้ครับออกมาน้ำเต้ามาแล้ว โอเคเสือนะครับ
เสือ กุ้ง
มาคูณสิบอีกแล้วครับผม
น้ำเต้า
บวกสวยๆเลยครับ รอบนี้ กำไรมาห้าร้อยแปดสิบนะครับ ขึ้นมา หนึ่งพัน แล้วนะครับ เล่นมาไม่นานก็ได้แล้วนะครับ จากงบสามร้อยนะครับ ไปต่อนะครับ กับเสือเรานะครับ ไหลเสือไปเลยครับช่วงนี้เปิดมาโอเค
เสือ
ครับ ได้เสืออยู่นะครับ
เสือ กุ้ง
น่าเสียดายนะครับ ออกเบิ้ลนะครับ แต่ก็รอดตัวไปครับที่มาเบิ้ลตรงเสือให้เรานะครับ ห้าพันสองแล้ว ต่อไปไหลเสือต่อเหมือนเดิมนะครับ มาลุ้นกันต่อด้วยกันนะครับ โอเคมาอีกแล้วนะครับ
น้ำเต้า ปลา
เสือไหลดีจัดเลยครับตอนนี้
เสือ
ออกมาห้าตาติดแล้วครับผมใส่เสือยาวๆไปเลยครับวันนี้วันของเราครับ แทงยังไงก็ได้ยังไงก็โดนนะครับ บวกรัวๆไปเลยครับผม อ่าโอเคยังได้อยู่นะครับ
ไก่ เสือ ไก่
บวกมาอีกครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น พันเก้าร้อย แล้วนะครับ เอาไปเสือต่ออีกทีนะครับ กำลังไหลดีนะครับ มันจะกินควรพอได้แล้วนะครับ กำไรขนาดนี้นะครับ แต่มันยังไหลอยู่ ผมขอไปต่ออีกหน่อยแล้วกันนะครับ มาแล้ว โอเค
ปลา
สวยครับผม คูณสิบอีกแล้วครับผม
ปู เสือ
ไหลดีจัดเลยครับ มา สองพันสี่ร้อย แล้วครับผม มาขอใส่เสืออีกสักทีแล้วกันนะครับ ต่อไปเอาเป็นส่งท้ายเลยนะครับ ไม่ว่าจะบวกหรือลบก็พอแค่นี้นะครับ วันนี้ กำไรมาเกินคาดไปมากแล้วครับ เปิดมา โอเค
ไก่
สวย
น้ำเต้า
ปิดงานได้โคตรสวยครับ
เสือ
คูณสิบมาสองตัวเลยครับ พอเลยครับวันนี้บวกมา สามพันสองร้อย นะครับ ทุน สามร้อย นะครับ ใครอยากเล่นมารีบเล่นเลยครับ เกมมันกำลังแจกนะครับ ช่วงนี้นะครับ